สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เกมเดือดอินโดนีเซียเล่น 120 นาที ไล่บทสิงคโปร์ 8 ตัว ลิ่วชิงบอลอาเซียน อินโดนีเซียอาศัยตัวผู้เล่นที่เหนือกว่า ไล่ตามตีเสมอทีมชาติสิงคโปร์ที่เหลือ 9 คนในช่วงนาทีสุดท้าย 2-2 ก่อนไล่บี้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ เอาชนะไปใน 120 นาที 4-2 แถมเจ้าภาพยังมาโดนไล่ออกไปอีกหนึ่งจนเหลือ 8 คน รวมผล 2 นัด ยอดทีมจากแดนอีเหนาเอาชนะไป 5-3 ตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึก AFF Suzuki Cup รอเจอกับทีมชาติไทยหรือเวียดนาม ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนซูซูกิคัพ 2020 เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 อินโดนีเซียพบกับเจ้าภาพสิงคโปร์ อินโดนีเซียออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากเอสลาวิเลียน นาทีที่ 11 หลังตกเป็นรอง สถานการณ์ของทีมเจ้าภาพดูเหมือนจะแย่ลงไปอีก เมื่อต้องเหลือ 10 คน เมื่อซาฟูบานบาราฮูดิน โดนใบเหลืองที่ 2 กลายเป็นใบแดงถูกไล่ออกจากสนามไปในนาทีที่ 45+2 แต่อย่างไรก็ตาม แม้ผู้เล่นเป็นรอง สิงคโปร์ก็มาได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากการยิงของซองอุยยังนาทีที่ 45+4 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังสถานการณ์ของสิงคโปร์แย่ลงไปอีก เมื่อต้องเหลือ 9 คน อิรฟานฟานดี้โดนใบแดงโดยตรงถูกไล่ออกจากสนามนาทีที่ 67 แต่แล้วแฟนๆเจ้าถิ่นก็ได้เฮลั่นนาทีที่ 74 เมื่อสดานสุไลมานซัดฟรีคิกสุดสวยเป็นประตูสำคัญให้ทีมพลิกแซงอินโดนีเซีย 2-1 แต่อย่างไรก็ตามอินโดนีเซียอาศัยตัวผู้เล่นที่เหลือเยอะกว่า เป็นฝ่ายไล่บทกดดันเจ้าภาพอย่างต่อเนื่อง และก็มาได้ประตูตีเสมอ 2-2 เกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอ แต่แล้วนาทีที่ 90 สิงคโปร์มาได้จุดโทษจากจังหวะที่ชวานอานัวโดนผู้เล่นอินโดนีเซียทำฟาวล์ในเขตโทษ แต่ฟาริดรามรีซัดไม่เข้า สุดท้ายทั้งสองทีมไม่มีใครทำอะไรกันได้ จบ 90 นาทีเสมอกันไป 2-2 รวมสกอร์ 2 นัดเสมอ 3-3 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 30 นาที ช่วงต่อเวลาพิเศษเริ่มมาเพียง 1 นาที อินโดนีเซียได้ประตูแซงนำ 3-2 จากจังหวะที่ผู้เล่นอินโดยิงบอลจังหวะแรกไปติดเซฟของฮัสซันซันนี่บอลเด้งมาโดนส้นเท้าชาวานอานัวเข้าประตูตัวเอง นาทีที่ 105 อินโดนีเซียได้ประตูหนีห่าง 4-2 จากลูกเตะมุม บอลชุลมุนหน้าประตูเด้งมาเข้าทาง เอกีวิกลีซัดเข้าไป นาทีที่ 118 สิงคโปร์เหลือผู้เล่น 8 คน จากจังหวะที่ฮัสซันซานีในด่านจอมเก๋าออกมาเสียบผู้เล่นของทีมชาติอินโดนีเซียในจังหวะที่กำลังหลุดเดี่ยว ผู้ตัดสินควักใบแดงไล่ออกจากสนามทันที ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมไม่มีใครทำประตูกันเพิ่มได้ หมดเวลาการแข่งขัน 120 นาที อินโดนีเซียไล่บี้เอาชนะสิงคโปร์ 4-2 ร่วมผล 2 นัด ชนะ 5-3 ตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ รอพบผู้ชนะระหว่างไทยและเวียดนามที่จะแข่งขันกันในวันนี้ รวมจุดแข็งทีมชาติไทย 3 ข้อที่ทำให้ชนะเวียดนาม 2-0 1. ขุมกำลังของทัพช้างศึก เนื่องจากทีมชาติไทยของเรามีนักเตะที่เป็นมืออาชีพมากมายเช่นชนาธิปและธีราทรที่เพิ่งกลับมาจากเจลีก แน่นอนเรื่องของประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึง ฝีเท้าก็ระดับเอเชียอยู่แล้ว และรวมไปถึงนักเตะที่เล่นในไทยลีกเช่นกัน เนื่องจากระยะหลังลีกในบ้านเรายกระดับขึ้นมาเรื่อยๆ ทำให้นักเตะของเรายกระดับฝีเท้าขึ้นมา รวมถึงการเป็นมืออาชีพ และเมื่อมาฝึกซ้อมร่วมกันทำให้ลงตัวมากขึ้น เข้าใจกับระบบได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องปรับอะไรให้มากนัก เพราะแต่ละคนต่างก็เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว ต่างจากนักเตะเวียดนามที่มีคุณภาพไม่เท่ากัน เพราะลีกของพวกเขายังไม่แข็งแกร่งเหมือนกับลีกบ้านเรา จึงทำให้เราได้เปรียบในเรื่องนี้ และเอาชนะเวียดนามไปได้ 2. การเป็นทีมเวิร์กของนักเตะทีมชาติไทย แน่นอนทีมเวิร์กสามารถนำมาสู่ความสำเร็จได้เช่นกัน เพราะฟุตบอลต้องเล่นเป็นทีม ถ้าหากไม่มีความสามัคคี แน่นอนจะไม่สำเร็จ อย่างเช่นทีมชาติไทยที่ทำผลงานออกมาได้ดีก็เพราะทีมเวิร์กนี่แหละ นักเตะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และทุกคนต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน ทุกคนต้องการเก็บชัยชนะในการแข่งขันแต่ละนัด ส่วนนักเตะตัวสำรองก็เช่นเดียวกัน ทุกคนต่างทดแทนกันได้หมด และอีกอย่างนักเตะในชุดนี้ต่างก็เคยเล่นร่วมกันมาก่อน และเคยผ่านประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเอเชียนคัพหรือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก จึงทำให้นักเตะทีมชาติไทยชุดนี้แข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัด จึงทำให้เอาชนะเวียดนามไปได้ 3. ข้อนี้สำคัญมากที่สุดก็ว่าได้ นั่นก็คือผู้อยู่เบื้องหลังในการเก็บชัยชนะได้ทั้ง 5 นัดรวด นั่นก็คือมาดามแป้งนั่นเอง ผู้หญิงที่มีหัวใจแกร่งอย่างหินผา และเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยกู้ศรัทธาให้กับวงการฟุตบอลไทย ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ประวัติของมาดามแป้งแน่นอนทุกคนต่างก็รู้ว่า เธอได้อยู่ร่วมกับวงการลูกหนังไทยมาอย่างยาวนาน และเคยพาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกมาแล้ว และก็พาทีมการท่าเรือประสบความสำเร็จมาอย่างมากมาย เธอเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกที่ดี เข้าหานักฟุตบอลได้เป็นอย่างดี คอยช่วยเหลือนักเตะ และบางโอกาสก็ได้จัดกิจกรรมให้นักเตะได้ทำร่วมกัน เพื่อประสานความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เพื่อให้เป็นหนึ่งเดียว และก็มอบเงินอัดฉีดให้กับทีมชาติไทยตลอด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเตะทุกคน ประมุขลูกหนังไทยพร้อมทำตามสัญญามอบ 10 ล้านให้นักเตะหากฝ่าด่านเวียดนามทะลุเข้าชิง อวยพรแข้งช้างศึกคว้าชัยชนะให้ได้ พร้อมชมเปาะทุกคนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งชาติ พลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ออกมาอวยพรนักเตะทัพช้างศึกทีมชาติไทย เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาส พร้อมกับให้โอวาทก่อนลงสนามในเกมนัดที่ 2 รอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup ให้คว้าชัยชนะเหนือพลพรรคดาวทอง โดยประมุขบอลไทยกล่าวว่า สุขสันต์วันคริสต์มาส ผมขอให้ทุกคนมีความสุข สดชื่น สมหวัง แข็งแรง ขอชื่นชมนักเตะไทยทุกคนที่สามารถสร้างผลงาน สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งชาติในการแข่งขันเลกที่ 2 ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ 26 ธันวานี้ ผมขออวยพรพร้อมกับเป็นกำลังใจ พร้อมกับขอให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน สามารถมีชัยชนะเหนือทีมชาติเวียดนาม และตัวผมเองก็พร้อมที่จะทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเรา บิ๊กอ๊อดกล่าวปิดท้าย เปิดเงื่อนไขที่จะพาเวียดนามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup เดินหน้าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กันแล้ว โดยสถานการณ์ของแชมป์เก่าอย่างเวียดนามค่อนข้างลำบาก เนื่องจากเกมแรกพ่ายไทยมา 0-2 ทำให้ 90 นาทีที่เหลือในอีก 1 เกมขุนพลดาวทองจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด สำหรับระเบียบการแข่งขันรอบรองชนะเลิศในการหาทีมเข้าสู่รอบชิง จะไม่มีการนับกฎอเวโก แต่จะมีการนำผล 2 นัดมารวมกัน ผลรวมทีมไหนดีกว่าก็จะผ่านเข้ารอบต่อไป หากผลเสมอ 2 นัด จะยังหาผู้ชนะด้วยการต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 30 นาที ถ้ายังเสมอกันอีกก็จะยิงจุดโทษหาผู้ชนะทันที เกมแรกผ่านไปไทยเอาชนะเวียดนาม 2-0 โอกาสเข้าชิงชนะเลิศค่อนข้างสดใส ส่วนเวียดนามหากต้องการไปป้องกันแชมป์สิ่งที่พวกเขาจะต้องทำให้เกิดขึ้นมีเงื่อนไขดังนี้ ชนะไทยด้วยผลสกอร์มากกว่า 2 ลูก หากทำได้น้อยกว่า 2 ประตูตกรอบทันที ชนะไทยด้วยผลต่าง 2 ประตู แล้วไปลุ้นดวลจุดโทษเพื่อโอกาสในการลุ้นชิงชนะเลิศ หากดูเงื่อนไขตรงนี้ของเวียดนามใน 90 นาทีที่เหลือ อาจจะไม่ใช่งานง่าย เพราะต้องด่าหน้าเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้นเกม และต้องพยายามไม่เสียประตูเพิ่ม ซึ่งสถานการณ์เข้ารอบของทีมชาติไทยดูง่ายกว่า เล่นแค่เพียงเสมอก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศ ซึ่งมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยไม่ได้ต้องการแบบนั้น พร้อมยืนยันว่าต้องการเปิดเกมบุกและต้องการชัยชนะต่อไป สำหรับเกมรอบรองชนะเลิศศึก AFF Suzuki Cup นัดที่ 2 ไทยจะเจอกับเวียดนามในวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม ณ สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ เวลา 19:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ช้างศึกทีมชาติไทยจะพบกับเวียดนามในศึก AFF Suzuki Cup รอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เวลา 19:30 น.ช่อง 7 HD และ AIS Play ถ่ายทอดสด นัดแรกไทยชนะ 2-0 กุมความได้เปรียบ โดยจะไม่ใช้กฎอเวโกมาตัดสิน หาก 2 นัดสกอร์เท่ากันจะตัดสินด้วยการต่อเวลาพิเศษก่อนจะยิงจุดโทษหากยังเสมอกันอีก โดยเกมวันอาทิตย์นี้ทีมชาติไทยจะเปลี่ยนไปใส่ชุดสีแดง หลังจากที่เกมแรกที่ชนะเวียดนาม 2-0 พวกเขาสวมชุดสีน้ำเงิน สำหรับทีมชาติไทยเคยสวมเสื้อรายการนี้สีแดงมาแล้ว1ครั้งในนัดที่ชนะฟิลิปปินส์ 2-1 ในรอบแรก สรุปผลงานในแต่ละนัด รอบแรกไทยชนะติมอร์ 2-0 ใส่สีขาว ชนะเมียนมา 4-0 ใส่สีน้ำเงิน ชนะฟิลิปปินส์ 2-1 ใส่สีแดง